สวัสดีครับผม มาวันนี้มาไวนะทีเนี้ย นะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ คำเตือนครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง นะ ไม่สนับสนุนการพนัน นะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลครับ การวิเคราะห์ก็ย่อมเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์นะครับไม่มีการโฆษณาลิงก์หรือเว็บไซต์ใดๆทั้งสิ้น เนาะ นี่ก็เป็นหนึ่งคลิปครับเป็นการวิเคราะห์ เลขมงคล ของสลากกินแบ่งของเวียดนามหรือที่เรียกว่าหวยฮานอยครับ สามเวลา นะครับ มีเวลาไหนบ้าง มีเวลาไหนบ้าง <coughs> มาดูกันครับ ประจำวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสิ้นเดือนก่อนที่จะไปวันที่สามสิบเอ็ดมาดูวันที่สามสิบก่อนขออนุญาตเขียนผลนะครับ ห้าแปดหนึ่ง ศูนย์เก้า ผมโพสต์ นะครับในโพสต์ชุมชน มาครับตัวเด่น กับตัวคู่ด้วย ตัวเดียวคือเลขเก้าครับนี่แหละตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะไปโพสต์ มานี่เลขเก้ามาสองตัว เก้าศูนย์ครับไม่มีสี่เก้าครับ ผมไม่ได้โพสต์ชุมชนก็คือ เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าสอง และเก้าเจ็ดมา เก้าศูนย์ กับสี่เก้า นะครับศูนย์เก้า กับสี่เก้า อ่า นะครับ เอามาดูทีละเวลาครับในนี้ดิ รอบแรกครับห้าแปดศูนย์ ซูไอ้ห้าแปดหนึ่ง ศูนย์เก้า ก็คือพิเศษครับพิเศษผมบอกศูนย์กับแปดครับมาทั้งสองตัวเลยครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บผมชอบอยู่ที่สองตัวผมบอกอ่ะตัวไหนแปดเก้ากับ ศูนย์เก้าเรียบร้อยตรงด้วยครับ สุดๆไหมครับ มาคู่เดียวด้วยมั้ง <laughs> คู่เดียวจริงๆด้วย หกโมงครับผม หกแปดสี่สี่เก้าโอ้โห นี่ครับ โอ้ยมาตรงเวลามากครับวันนี้ครับ เลขสี่มาสองตัวเลย แปดสี่ไม่มีครับสี่เก้าก็ไม่มีหน้าอานาถ อืมได้ดูนี่ครับโอ้ย มีทุกเก้า แปดเก้า ศูนย์เก้า หกเก้า เห็นไหมแต่ไม่มีสี่เก้าเสียดายเหมือนกัน นะ หนึ่งทุ่มครับผมสี่สองหนึ่งหกหนึ่ง มาตรงเวลาทุกตัวครับ วันเนี้ย ทุกทุกรอบครับตรงเวลาทุกรอบเลย จอดนะครับ นะมาดูวันสิ้นเดือนกันสามสิบเอ็ด ตัวไหนดีนอนอนนอนนอนนอพรุ่งนี้ ผมชอบตัวเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองหนึ่ง ไอชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนนี่ เราห้ามไว้ได้ครับเป็นสิทธิส่วนบุคคลครับ ผมถึงบอกเนาะในคำเตือนว่า ใช้วิจารณญาณนะฮะ อ่า <coughs> นี่นะครับไม่มีตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะไปพิมพ์ในโพสต์ชุมชนแทน นะครับจะได้ไม่หลายตัวนะครับเพราะมีคนพิมพ์มาบอกว่าหลายตัวโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับฝากกดติดตามกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ